วันนี้เรามาตำขนมจีนกันจ้า ตำขนมจีนจ้า คนอร่อยมาก พริกกระเทียมจ้าใส่ลงไป วันนี้เราจะมาตำขนมจีนกันนะคะ เห็นไหมอ่ะเห็นครกไหม ปงปงตะละลงตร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 งเห็นไหมอ่ะเห็นครกกันบอโอ้ย ขาตั้งกล้องคอยกระไดเนาะ พริกกับกระเทียมนะคะ วันนี้เราจะมาตำขนมจีนกัน ตำพริกกับกระเทียมก่อนเลยป๊อกปักป๊อกปักป๊อกปักตำให้มันเสร็จไป ว้ายแซ่บ แค่ได้กลิ่นพริกกับกระเทียมก็แซ่บแล้วพี่น้อง ปลาแดก เห็นปะจ๊ะ ปลาร้าหอมมากทุกคนใส่ลงไปเลยจ้า เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยหอมหอม คือหอมจังซี่วะเดี๋ยว จังซี่มันจังหอม พริกแห้งกระเทียมลงไป ปลาร้าหอมมากทุกคนอันนี้ใส่ปลาร้า ปลาร้าเฮ็ดเองเด้อ ปลาร้าชาวบ้านเฮ็ดแล้วเราก็ไปซื้อเขามาเราไม่กินปลาร้า ตลาดเราไม่กินปลาร้าขวดเรากินปลาร้าแบบนี้มันแซ่บกว่ากัน แบบนี้เด้อ ตามด้วยผงนัวซั่วๆผงวิเศษอะจ้ะ ใส่หมดโลด แซ่บ ปงปังปงปังตะโลลงตรงตังอ่ามาค่ะต่อด้วย น้ำมะนาว มะนาวเฮากระปลูกเอง มีดกระบอกเข้าพี่น้องเว้ย วันนี้เรามาตำขนมจีนกันจ้า ปรุงรสได้ที่แล้วนะคะมีพริกแห้งกระเทียมปลาร้าใส่ไปหมดแล้วจ้าต่อไปก็จะเป็น ขนมจีนยั่วๆจ้าใส่ลงไปเลย นี่นะคะใส่ลงไปเลยจ้า ใส่ไปโลดพี่น้องอืม ก็ติดมือวะ อ่ะ ตำต่อไปค่ะทุกคน ตำอย่าได้หยุดนะคะ ตำเบาๆนะคะ อ่ายอบยอบเบาๆยอบเบาๆแบบนี้ยอบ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 นะคะ อุ้ยหอมพี่น้องเอ้ยหอมหอมหอม อ้ายหอม ซิมเบิงก่อนนะ เป็นไดเนาะบัดทีนี้ แซ่บหลาย ใส่น้ำปลาแดกเพิ่มอีกนิดนึง ปลาแดกของแท้ ใส่ลงไปโลดจ้า ใส่อีกหน่อยนึง เยอะอีกหน่อยนึง ยองมันจักหน่อยนึง ยองยองมันลงไป เซาแล้ว พอแล้วจ้า มาเลยจ้า เราก็จะมาทอกมันลงไปในจานนะคะ ทุกคน มาเด้อพี่น้อง ตำขนมจีนจ้า เราก็ทอกใส่จานเราเลยจ้า เห็นไหม ทอกใส่จานลงไปแบบนี้นะคะ อืม จ้า เดี๋ยวเราก็จะมาชิมกันดูซิว่า ฝีมือเรา อร่อยไหม ผักกาดขาวน้อยจ้า กาดขาวน้อยมาเด้อพี่น้อง อื้อหือ อื้อหือ แซ่บ หมักมี่น้อยต้นต้นทางหลังค่ะ ต้นทางหลัง อืมขม สวัสดีสาม user ใครเอ่ย <laughs> น้องเอ๋ยกังหันใครอีกหนึ่งคน น้องนัทหรือเปล่า มามามานี่ หืม หืม คนอร่อยมาก หืม หมักมี่น้อย อืม ลมแรง